ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับอันนี้ให้ดูเคสแผลปานนมที่3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ค่ะ
อันนี้มีกล้ามมีอะไรครับคนนี้มีกล้ามหุ่นดี
ก็คือคนไข้มีกล้ามอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่มีกล้ามหุ่นดีอยู่แล้ว
ก่อนที่หมอจะพาไปดูตัวจริงของคนไข้ค่ะมีน้องๆหลายๆคนเนาะที่แบบกล้ามแน่นเล่นกล้ามมาก่อนนักกีฬานู่นนี่นั่นกลัวว่าตัดหน้าอกไปแล้วกล้ามที่เขาอุตส่าห์เล่นมาตั้งนานมันจะยุบมันจะบุ๋มมันจะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เยอะว่ามีแต่ชัดขึ้น
มีแต่ชัดขึ้นเนาะอันนี้หมอการันตีได้สำหรับกลุ่มของคนไข้ที่แบบกล้ามแน่นกล้ามอกมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าตัดสินใจตัดหน้าอกไปแล้วก็คือกล้ามชัดขึ้น
ใช่ ไม่หายไม่ ชัดขึ้นแน่นอน
สิ่งที่เอาออกก็คือเต้านม
เต้านมอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
ใช่ไหมคะแล้วก็ไขมันส่วนเกินเนาะอันนี้การันตี
ใช่
100% นะคะเราไปดูของจริงกันดีกว่าเนาะ3 อาทิตย์นะคะ ซ่อนแผลไร้ถุงระบายเลือดสำหรับคนไข้ท่านนี้นะคะหมอ รอยถุงเดนไม่มีใช่ไหมจ๊ะหมอ
รอยเรียนอยู่
นิดเดียวเนาะ
เล็กๆปิดไปหมดละปิดไปหมดละ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อเข้ามา
อันนี้ก็ต้องบอกน้องๆด้วยนะคะหมอว่าหลังครบจบคอร์สเราไม่ได้ปล่อยให้คนไข้เป็นหัวนมปกติอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวลดหมดครับลดเป็นหัวนมเล็กเดียว
ลดให้เหมือนผู้ชายเป๊ะเลยเพียงแค่ต้องรอเวลานิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเข้าแนวกล้ามแนวอะไรเข้าหมด
อันนี้คือกล้ามของน้อง
ใช่
แล้วถ้าเกิดผ่าไปอีกสักพักหนึ่งจะชัดกว่านี้เหมือนเดิมก็คือต้องรอนิดนึงแล้วน้องก็จะออกกำลังกายได้นะ
3 อาทิตย์ยังเหลือบวมอยู่นิดหน่อยครับเดี๋ยวดูที่ประมาณสัก2
จ้ะ
เดือนเดี๋ยวเซ็ตสวยเลย
ก็จะออกกำลังกายได้ปกติ
ใช่ใช่
อันนี้คนไข้เขายกแขนอะไรได้ยัง
ได้ครับยกขึ้นได้เลยยกขึ้นโชว์ได้เลยนี่นะ
ยกโชว์ได้ไหมคะลูกได้เนาะโอเคค่ะ หมอมีอะไรจะบอกกับการที่แบบคนไข้บอกอุ้ยทำไมหมอตู่ตัดทรงกล้ามได้หลายคนจังเลยแล้วกล้ามคนนี้จะเหมือนกล้ามคนนั้นไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อยากเหมือนคนนี้จังเลยเอา
ท รงใครทรงมัน
ค่ะก็คือ
เนี่ยสองข้างยังไม่เหมือนกันเลย
เหรอคะ
ไม่
ไม่ใช่ว่าเอา สมมติคนไข้เขาชอบหน้าอกของน้องก๊อปมาให้หมอดูอยากได้แบบนี้ทำได้ไหมคะ
เป็นโครงสร้างหน้าอกทรงไม่ได้นะทรงจะสวยเนี่ยมันก็คือหนึ่งขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ตัวเขาด้วย
โครงสร้างของกระดูกซี่โครงกระดูกซี่โครงกับกล้ามเนื้อสองอย่างนะครับถ้าโครงสร้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะสวยในแบบของคนไข้แต่ละคนคนนั้นเลย
ใช่ถ้าโครงสร้างกระดูกซี่โครงไม่ดีส่วนใหญ่ก็ตามนั้นเลยมันก็จะไม่สวย
อยู่ๆจะก๊อปลูกน้องท่านนี้มาจะเอาแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะก็ต้องออกกำลังกายให้ได้
ไม่ เหมือน ของใครของมัน
ของใครของมันนะคะสนใจปรึกษาหมอตู่ที่ไหนคะ
ชั้น 4 Piyavate ครับ
โอเคค่ะ
มา